สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ จากหมู่บ้านว้ายจากหมู่บ้านตำบลพันเนียนะคะ มานำเสนอนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นเรือนะคะที่ นำไม้มาจากเขาตะเภา ที่เป็นไม้ขึ้นชื่อของตำบลพันเนียดนะคะ จะเป็นในรูปแบบของเรือนะคะ เป็นเรือ น่ารักน่ารักเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนราคาเดี๋ยวบอกทีหลังนะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของถ้วยขนมที่เป็นการสานมาจากตอกไม้ไผ่เหมือนกันนะคะ จะเป็นการสานแบบชั้นเดียวนะคะ เป็นเล็กๆน่ารักปุกปิกปุกปิกนะคะ เอาไว้ใส่ขนมได้สำหรับจัดเบรกใส่ถ้วยเล็กๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของแก้วน้ำนะคะทำมาจากตอกเหมือนกัน จะเป็นแบบนี้สามารถใส่แก้วได้ขนาดเล็กนะคะ หลายๆ แบบสามารถใส่พลาสติกได้ใส่แก้วที่เป็นแก้วแตกได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือแบบนี้นะคะ ก็คือขนาดใหญ่ขึ้นมา แต่ว่าจะมีขนาดกว้าง แต่ว่าสั้นนิดนึงก็เอาไว้ใส่ขนมจัดเบรกได้นะคะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะ อันนี้จะราคา 8 บาทนะคะ ส่วนอันนี้จะราคา 7 บาท แล้วก็อันนี้ 8 บาทค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้ราคา 10 บาทค่ะ น่ารักไหมคะ?